ไข่เน้นๆครับผม อืม โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม ครับผมมื้อนี้ พ่อน้องออมได้ ปูม้ามาครับผม ไปตลาดสดซื้อปูม้ามาครับผม มื้อนี้ พ่อน้องออมมีเมนู ยำปูม้าใส่ม่วงครับผม ครับผมหลังจากที่เขาได้ปูม้ามาเรียบร้อยเขาก็ต้องมาล้างออกก่อนครับ เทน้ำลงไปนะครับผม ปูมันอาจที่สะอาดบ่สะอาดครับผมเราต้องล้างออกก่อนครับ ครับผมหลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ แกะมองนี้ออกครับพี่น้องครับนี่แกะท้องมันออกครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ปูม้าตัวสวยๆครับใส่กำลังกินเลยครับพี่น้อง ไข่ครับผม ไปครับ ไปแกะปูกันครับผม หลังจากที่ แกะครับประมาณนี้ครับผม
เปิดเอาถุงไป
เราต้องแกะนมมันออกครับนี่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างอีกเทียนึงครับผม โอ้เบิ่งไข่พี่น้องเบิ่ง เต็มท้องครับ
อ๋อคือ วาง
ล้างอีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวแกะไปเรื่อยครับ
รู้ไหนปูไข่
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ
อ่าร้อยไม่แพง นี่มันมัน
เนื้อเน้นๆครับผม ปูเนื้อลายครับไข่เต็มท้องครับผมเอาครับพี่น้องครับหลังจาก ให้ แกะเสร็จเรียบร้อยจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับผม นะครับหลังจากที่แกะเสร็จเรียบร้อยครับ ล้างน้ำอีกรอบนึงครับผม เพราะว่าในนี้เป็นขี้โคลนครับเนี่ยเราต้องล้างออกให้มันสะอาดครับผมนี่ครับ
ตะกร้าไหม เอามาส่ง
วันนี้เฮ็ดกับยายน้องออมครับยายน้องออม ล้างให้พร้อมครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ปูเขาครับผม ครับผมหลังจากนั้นหั่นมะม่วงครับ สับมะม่วงครับผม ซอยครับ ซอยหั่นฝอยครับผม บางคนก็สับเอาครับ บางคนก็ซอยแบบนี้ครับผม นี่หอมแดงครับนี่ หลังจากนั้นนำมาหั่นหอมแดงครับ ครับผม
ปลา
เสร็จเรียบร้อยครับผม
น้ำปลา
มะม่วง หอมแดงหรือว่าหอมแขกครับผมพริกซอย หอมผักชีใบเลื่อยครับผม ไปครับ ไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการปรุงกันเลยครับผม ใส่น้ำปลาลงไปครับ สองช้อนพีครับผม
ปลาร้า ทีเดียวนะ
ใช้น้ำปลาลงไปครับผมช้อนพีหนึ่งครับ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งครับ
ผงนัว นี่นะ
ชูรสครับผม ช้อนหนึ่งครับ แล้วแต่คนมากครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ เพิ่มสีสันด้วย พริกป่นครับผม
ชิมดิ
ชิมมือครับ อืมได้ไหม
ปูมาใส่
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ปู
ปูครับผมเทไปเลยครับ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นใส่ มะม่วงลงไปครับผม หอมแขกครับหรือว่าหอมแดงครับผม พริกซอยครับ คีบไปเรื่อยครับ นะครับสีสันหน้าตา ออกมาประมาณนี้ครับผม ไข่ทะลักเลยพี่น้อง ครับผมแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ยำปูม้า ใส่มะม่วงครับผม ไปครับพี่น้องครับแซ่บๆกันกับพ่อน้องออมครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือเขาครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม ครับผมวันนี้ พ่อน้องออมได้เมนูยำปูม้า ใส่บักม่วงครับผม สวัสดีอีกรอบนึงครับผม โอ้ยังหวานขึ้นหลายเลย มาครับ แซ่บๆกันกับพ่อน้องออมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อน้องออมด้วยครับมาก็กดไลค์ครับผมถือใจกดแชร์ มาครับพี่น้องครับคำแรกครับผมนี่ผักเขาหลายอย่างครับผม ถึงหอมนี่หอมปูเองครับนี่ มาครับพี่น้องครับคำแรกครับผม ทำยังไงนะครับพี่น้อง อืม ปึง ปูครับผม อืม มีออกเลยพี่น้องเลย อืม ที่เลยพี่น้อง แซ่บครับผม ดูเจ๊น้อยได้ให้ อืม กามครับ หวานดีครับผม โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวที่สองครับ อื แซ่บครับ ปูร้านนี้สดขนาดครับผม ขออนุญาตใส่มือครับ ตัวที่สามครับผม มึงเนื้อครับ แซ่บครับผม พิธีกรการทำกับ ต้นรายการเลยครับผม ผงเสือครับ สมุนไพรครับเนี่ย ได้ลม มาครับพี่น้องครับ อืมแซ่บๆพอเราอ่อนครับเนี่ย อืม หวานครับผม นี่น่าจะมีเนื้อครับ อะไร เอา ได้การพี่น้องเลย อืม ใบเลือดครับ เจียบ เอาครับพี่น้องเมืองตัวนี้เป็น ไข่เน้นๆครับผม อืม โอ้โห เนื้อหวานดีครับ กล้ามนี่มีเนื้อครับผม อือหือ แก้ว อืมม่วง โอ้เนื้อปูกับหวานกันนะพี่น้อง เข้าหน้าฝนแล้วก็ ปลูกผักไว้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยปลูกหยังพอได้กินอยู่ครับ อืม เบิ่งพี่น้อง เนื้อล้วนๆครับผม อืม อื้อหือ สดมาก อู้ แซ่บครับผม อืม อืมตัวท้ายนะตัวเนี้ย อืม กินว่าสุภาพเนี่ยก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปพ่อน้องออมครับ ปั๊บ อือหือ อืม อืมเบิดหนีจากพี่น้องครับ แซ่บครับผม อืม ครับผม สุดท้ายนี่อ่ะ เมดอีหลีครับพี่น้องครับ เป็นยังไงอ่ะ พ่อน้องออมกับฝากช่องน้อยนี้เลยครับผมช่องออมสินพาแซ่บครับ มากับกดไลค์ครับผมถือใจกดแชร์ครับขอบคุณ ท่านผู้ชมติดตามเราชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผมที่เป็นกำลังใจพ่อน้องออมครับสุดท้ายนี้พ่อน้องออมขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ผู้ใจน้อยได้ให้ครับผม